เจ้าของร้านขายของชำเขาบอกว่าสังเกตดูร้านตัวเองขายดีนะคะแต่ทำไมยังขาดทุนก็เลยมาตรวจกล้องวงจรปิดแทบช็อกเลยปรากฏว่าลูกน้องสาวที่ตัวเองไว้ใจขโมยเงินต่อหน้ากล้องสุดท้ายเจ้าของร้านต้องไปแจ้งตำรวจมาจับลูกน้องตัวเองทั้งน้ำตาค่ะ
ตังค์ทุกบาทมึงก็รู้อยู่กูนั่งส่งมึงทุกวันน่ะ
เอาไปเลยครับ
มึงเอาไปกี่บาทกูให้มึงจกไปปันปันปันอย่างเดียวมึงก็มากู
เอาไปเลยครับ เอาเรื่องให้ถึงที่สุด
มึงพอกล้องเหรอแฝงหัวมึงขนาดนั้นน่ะ
ครับ เดี๋ยวจัดการเลยนะครับ ผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
กูบอกมึงแล้วเหรอ
นี่แหละ
เนี่ยเออ
เอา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 
ทางเจ้าของร้านสุดทนเลยนะคะอุตส่าห์เมตตาช่วยเหลือกันไว้แล้วไว้อกไว้ใจให้กำเงินในร้านทั้งหมดมาทำกันแบบนี้ตำรวจก็ช่วยพูดเดี๋ยวจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะเหตุเกิดขึ้นที่ร้านขายของชำในตำบลศพแม่ข่าอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะคะตำรวจเนี่ยมาจับนางสาวพิมพ์ชนกอายุ
ครับ เออ
ยี่สิบ ปีซึ่งเป็นลูกจ้างของร้านนี้หลังจากมีพฤติกรรมแอบฉกเงินในร้านเอามาดูหน่อยทำยังไงนี่กล้องวงจรปิดจับภาพที่เธอก่อเหตุได้เกือบทุกวันเลยนะคะก็คืออาศัยจังหวะที่ลูกค้ามาจ่ายเงินกดเปิดลิ้นชักที่เคาน์เตอร์หยิบเงินออกมาทอนใช่ไหมคะแต่เงินที่ลูกค้าเขาจ่ายอ่ะ นี่ดูนะล้วงใส่กระเป๋าเสื้อตัว
อืม
อ๋อ
เองแบบนี้เนียนๆไม่เอาใส่ลิ้นชักบางครั้งทำทีเป็นหยิบแบงค์ร้อยออกจากลิ้นชักเหมือนจะมาตรวจนับกรีดกรีดนับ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 ไปนับมาอ้าว
เนียน ๆ เลยอะ ครับ อ้าวใส่กระเป๋า
เอาใส่กระเป๋า ของตัวเองอีกแล้วนะคะ
นั่นน่ะนะ
ก็ทำแบบนี้แทบทุกวันเลยนะคะอ้าวอย่างล่าสุดเลยหนึ่งเมษายนที่ผ่านมาวันเดียวฉกเงินแบบนี้สามครั้ง
โอ้โฮ
ร้านจะเอากำไรตรงไหนล่ะคะ
ครับ
นางโสภาอายุสามสิบเอ็ดปีเจ้าของร้านบอกว่าเมื่อสามปีก่อนนางสาวพิมพ์ชนกเนี่ยอุ้มลูกน้อยมาขอสมัครงานเธอเองสงสารก็เลยรับให้มาทำงานแล้วก็ให้ค่าจ้างวันละสี่ร้อยบาททำงานมาได้สักปีกว่าเห็นถึงความขยันก็เลยไว้เนื้อเชื่อใจให้อีกฝ่ายดูแลร้านแล้วก็ให้เก็บเงินดูแลยอดขายทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าหลังจากให้ลูกน้องเริ่มมาดูแลร้านมากขึ้นร้านก็ประสบภาวะขาดทุนถึงขนาดที่ว่าคุณโสภาเนี่ยต้องเอาบ้านไปรีไฟแนนซ์เพื่อหาเงินมาลงทุนเสริมสภาพคล่องกว่าล้านบาท
ครับ
ต่อมาพบว่าเอ๊ะร้านเราก็มีลูกค้ามาซื้อของเยอะนะเยอะขึ้น
เออ
อืม
กว่าเดิมด้วยแต่มันก็ยังขาดทุนอยู่ดีนะคะจึงเกิดความสงสัยลงทุนติดกล้องวงจรปิดในร้านเพิ่มจากเดิมสี่ตัวเป็นแปดตัวก่อนจะมาจับได้แบบคาหนังคาเขาเลยว่าลูกจ้างที่ไว้ใจแอบฉกเงินเกือบทุกวันวันหนึ่งรวมนับหมื่นบาทเรื่องนี้เจ้าของร้านกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยบอกว่าที่ผ่านมาเคยเห็นผู้ก่อเหตุเนี่ยเอาเงินใส่บาตรพระทุกวันเลยวันละสองร้อย
ครับ
สามร้อยบาทเนี่ยก็เห็นว่าเขาเป็นคนใจบุญนึกว่าจะเป็นคนดีเสียใจมากที่เลือกไว้ใจคนผิดค่ะ
ทำไมน้องถึงทำแบบนี้อ่ะ ทางทางที่เราคุยพี่คุยภาระหนี้สินว่าทำไมพี่ไม่มีเงินจ่ายค่าของทุกวันทุกวันเงินทำไมพี่จับได้แค่วันละไม่กี่พัน เงินมันหายไปไหนน้องก็บอกว่าขายไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้พี่ก็เชื่อ เวลาสั่งของให้พี่ให้พี่ไปซื้อของอะพี่ไปซื้อเข้าร้านเข้าร้านอะแล้วน้องไม่คิดเหรอว่าพี่ต้องไปหาเงินไปกู้หนี้เขามา
อืมเนี่ยความคับข้องใจของเจ้าของร้านนะคะ
ครับ
ติดหนี้แล้วก็สุดท้ายขายของขาดทุน ผู้ก่อเหตุว่ายังไง บอกว่าแอบฉกเงินนายจ้างแบบนี้มากว่าปีครึ่งแล้ว เพราะต้องการเอาเงินไปเลี้ยงลูกและใช้จ่ายในครอบครัวนะคะนายจ้างเลยบอกจะยืนยันดำเนินคดีถึงที่สุดให้เป็นบทเรียนเลย และขอเป็นอุทาหรณ์ให้ร้านอื่นอย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้ให้เจ้าของร้านดูแลระบบการเงินด้วยตัวเองจะได้ไม่โชคร้ายแบบเธออีกค่ะ
เนี่ยอุตส่าห์ไว้ใจดีนะติดกล้องวงจรปิดติดกล้องวงจรปิดเพิ่มก็เลยเห็นพฤติกรรมซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานจริงๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ปีเดียวจับได้แล้วอะ
อืม
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้